พร้อมแล้ว
ออกไปแล้ว
ออกไปแล้วครับเพื่อแม่พี่น้องที่เคารพและทุกท่านในคู่นี้คู่ชิงเงินรางวัลพิเศษไม่ธรรมดาทั้งคู่ระหว่างระหว่างของดีของดีบุรีรัมย์ในนามของอูดินเจ้าถิ่นเจอกับมังกรมังกรพัดถิ่นอย่างนะอย่างเอสสุพรรณสุพรรณบุรีจะตามได้หรือไม่ได้ในเมื่อขณะนี้ยังมองไม่ออกยังบอกไม่ถูกสูสีสูสีคู่ขี้ละโว้ย
และซูชิเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ยังครับอาครับพันเมตรพัน
ยังนะครับยังนะครับ พันเมตรนะครับยังไม่เข้าครับ
แล้วก็แล้วก็แล้วก็
เข้า
ซ้ายครับเอสสุพรรณบุรีไอ้หนุ่มสาลี่สุพรรณเฮือเฮือเฮือ
โอ้โห มาถึง นะครับบล็อกถึงกับกราบสนามเลยครับนี่ครับสุพรรณเข้าไปครับตอนนี้ครับ
โอ้ของดีสุพรรณครับมังกรพัดถิ่น
ครับรอผลเป็นทางการครับ มามังกรพัดถิ่นครับมาไกลครับแดนไกลจากสุพรรณบุรีครับ ดูใน
เรียบร้อยครับ
ดูในจอ
โอ้โห
เดี๋ยวรอเวลาครับ
เวลาไม่มีอาไฟโชว์อย่างเดียว
ไม่มีเวลาอ๋อไฟโชว์ครับ
ซ้ายกับขวา A กับ B
ตัวเรา A เข้าไปครับ A เข้าไปครับตอนนี้ครับเดี๋ยว ผู้ต่อไปก็เข้ามานะครับ